องค์การบริหารส่วนตำบลวังแดงนะคะหมายถึงพระมหากษัตริย์แห่ง ปวง ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ปทักขิณังปทักขิณังมโน กัมมังปณิเทเตปทักขิณาปทักขิณา กาตวะนลพันตเตปทักขิเนจยันโตโพธิยา เยสักยะ นังนันดิวัฏโนเอวังตวังวิจโยโหยชยาสุชยมังอปาลาชิตาปะลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเก พระพุทธานังอาคาปะโตปะโมจติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโห ติตังสุขโนสุโมโหโต จะสุเย พระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาย กรรมังปทากินังปทากิปเทวตา พระสังฆา โล ทา
ที่ปู่เช่นยามะ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจัยทานัง อาสวะ ยวหังโหตุทุติยมปี สุทินัง วัตเมธานังปัจจัย ทานัง อาสวะขยวหัง เหตุ ตุติยัมปิ สุขินัง วัตเมธานังปัจจัยทานัง อาสวะขยวหัง นิพพานังเห ตุ
สาธ
มาปัจจัยปัจจัยพระพุทธเจ้านะครับ
ุ ตักบาตรและกลุ่มสอบสามนะครับ คณะเจ้าภาพ นะครับ เป็นพยาน ถ้าคณะกลุ่มสอบสามนะครับโอเคเลย สา
สาธุ
ธุ โยมรับพรเลยนะครับ สัพพโลกวินิมุตโตสัพพสังฆปวาจิโตสัพพเว กันโตเนภุโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัต ตุสัพพโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันต โยสุขีทีคายุโกภวะพิวาทนาเสียเลสนิ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณดำรงทองศรีนะคะปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ รักษาราชการแทนนายกนะคะทางด้านบนเวทีนะคะ เชิญทางด้านบนเวทีเลยนะคะ ซึ่งเราได้รับงบประมาณในการจัดงานในค่ำคืนนี้นะคะ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ที่ให้การสนับสนุน ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลวังแดงนะคะ ด้วยงบประมาณ 100,000 บาทนะคะต้องขอขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นอย่างสูงค่ะ เชิญท่านรองนะคะ ขอเชิญพนักงานทุกท่านนะคะถ่ายรูปร่วมกับท่านดำรงทองศรีนะคะ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ รักษาราชการแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์
ใกล้ๆเลยนะครับตอนนี้ แพขยับเข้ามาอยู่ในลานสายตาของเราแล้วนะครับเราเห็นแล้วนะครับสำหรับแพ
ค่ะ
ที่5 นะครับน้องอ้อย
ลำที่ 5ค่ะ ค่ะแพลำที่5นะคะเป็นแพของเทศบาลตำบลบ้านแก่งนะคะภูมินทร์ภัทรราชันนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแพของเทศบาลตำบลบ้านแก่ง
ชื่อว่าภูมินทร์ภัทรราชันมีความกว้าง 4 เมตรนะครับยาว 47 เมตรสูง 6.5 เมตรนะครับ
ค่ะก็จะสังเกตนะคะว่ามีตานะคะสัญลักษณ์นะคะรัชกาลที่10นะคะตาสัญลักษณ์รัชกาลที่9นะคะรวมทั้งนะคะมองไปบนแพก็จะเห็นนางฟ้านะคะแล้วก็พระบรมสารีริสลักษณ์นะคะร9นะคะรัชกาลที่9ของเรานะคะ
ครับ
และพระบรมสารีริสลักษณ์นะคะของรัชกาลที่10นะคะและเรือพระที่นั่งนะคะที่อยู่ด้านในด้านล่างนะคะ
สำหรับแพที่ 5 นั้นแพภูมินทร์ภัทรราชันของเทศบาลตำบลบ้านแก่งนะครับ
นะคะ มากนะคะ นะคะว่าสวยไม่แพ้ ค่ะ สวยงาม ค่ะ สองคะแพ มาแล้วนะคะ
แพจากองค์ ชื่อว่า ราชันแห่งรา พระแพขององค์การบริหารส่วนตำบลวังแดง แห่งราชามีความกว้าง 4 เมตร ยาว 38 การบริหาร
เราจะ รูปพญานาค
พระแพเป็นพญาพาลี พระบาทสมเด็จพระ
ตามสักการะนะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ค่ะ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธี
ด้านหน้าเวทีด้วยครับ ไทยจะร้อยมาได้ใบข้าวไปกอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านคง นุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวย
คนนี้ของกินเยอะมาก
ดอก
ใช่ค่ะ
ดูดิ
โค้งน้ำนะครับ ค่อนข้างที่จะยาว ครับแล้วปีนี้น้ำโค้งน้ำเยอะนะครับ
และที่สำคัญแล้วก็สามารถ ถ่ายน้ำลดได้
ปีนี้เป็นแพปล่อยน้ำมาเยอะ
ปีนี้ปล่อยน้ำมาเยอะนะคะ
ก็ดีเราจะได้เห็นแพใกล้ขึ้นมานะครับ แล้วนอกจากโค้งน้ำแล้วอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบก็คือ
ค่ะแล้ว
ก็จะมีการขับแพด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูเทคนิคนะคะต่างๆนะคะที่อยู่บนแพนะคะซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญนะคะ
มันต้องไปดูเรือก่อนเปล่า
ที่ คอยดูแลแพแล้วก็บังคับแพนะคะซึ่งการบังคับแพไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่พี่หมอเคยได้เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าต้องอาศัยความชำนาญเป็นพิเศษค่ะและแพก็มีขนาดใหญ่และยาวนะคะ
ครับ ครับยาวเกือบ50 เมตร
ใช่ค่ะ
บางลำนี่50 เมตรเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นแพที่มีความยาวมากเลยนะครับ
ค่ะ
แพ ลำที่4นะครับ น่าจะใกล้มาถึงแล้วเรารอดูแสงไฟนะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเห็นพลุเลยแสดงว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับ
ค่ะเดี๋ยวทางแพมานะคะเขาจะจุดพลุนะคะเป็น
กินเยอะไหม
ครับ
สัญญาณบอกว่ามาแล้วนะคะ
ครับ
แล้ว
สำหรับปีนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่มาชมแพณจุดชมแพของเทศบาลตำบลตรอนนะครับ
ค่ะ
มากเหมือนทุกๆปี
ใช่ค่ะ
นะครับ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าหนึ่งมีที่จอดรถค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้มีจุดรถจอดรถอยู่ที่ตลาดแม่น้ำเต้านะครับหลังที่ว่าการอำเภอตรอนแล้วก็ ที่โรงเรียนวังหิน
ชุมชนหน้าวังหินนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับของแม่น้ำ
ก็สามารถชมสำหรับด้านโน้นนะคะด้านบริเวณหน้าสถานีนะคะก็สามารถชมได้เช่นกันค่ะ
ครับ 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 จอดรถง่ายนะครับ แล้วก็มาเข้ามาถึงในงานจะมีร้านรวงที่เยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร้านรวงนี่ เกือบ100 ร้านนะครับ สามารถที่จะเลือกซื้อหา
ค่ะ
อาหารมานั่งรับประทานกันในรูปแบบ
ค่ะระหว่างรอนะคะพี่หมอคะก็สามารถไปเดินนะคะหาซื้อหาชิมช็อปทุกอย่างเลยนะคะไปซื้อนะคะมารับประทานกันได้นะคะทั้งของใช้ของที่ระลึกนะคะรวมทั้ง
ครับ เดินชิม ครับ
gift shop ต่างๆแล้วก็อาหารหลากรสนะคะ
ครับบางคน
เยอะแยะเลยค่ะ
ก็ยกครอบครัวมาเลยนะผมสังเกตดู
ค่ะ
มานั่งกันเป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะดูมีความสุขดีนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะเดี๋ยวหลังจากที่ชมแพเสร็จแล้วเราก็จะมีวงดนตรีนะคะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับชมกันค่ะ
ครับ ครับสำหรับปีนี้เป็นวงมหัศจรรย์ 2009 จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เมื่อวานเป็นอีกวงดนตรีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เมื่อวานนี้เป็นจากจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับก็มีวงดนตรีนะครับที่มาให้ความสนุกสนานหลังจากที่เราได้ชมแพ
และเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยทั้งแผ่นดินค่ะ
ครับนั่นคือความหมายของคุณมีนภัทร ราชันนะครับของเทศบาลตำบลบ้านแก่งนะครับ
ค่ะซึ่งในปีนี้นะคะก็สวยงามไม่แพ้ทุกๆปีเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้แพกำลังผ่านประรำพิธีนะครับของท่านประธานของเทศบาลตำบลตรอนบริเวณนั้นนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะลอดสะพานนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีวิธีการพับแพถ้าใครอยากเห็นวิธีการพับแพนะครับ ก็สามารถที่จะชมบริเวณนั้นได้เช่นเดียวกันครับ ผ่านไปแล้วนะครับทั้งหมด
ค่ะสวยงามตระการตานะคะ
ครับ5 ลำด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เรายังมีแพที่สวยงามอีก2 ลำนะครับด้านหน้าบนโขงนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะตามมาติดๆนะคะยกกล้องให้ทันนะคะ
ครับ
สวยงามจริงๆค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับผ่านไปแล้ว
ค่ะ
เหลืออีก2
อีกสองลำนะคะ อีกสองลำคือ แพลำนี้แพลำที่6เป็นของเทศบาลตำบลตรอนของเรานะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะดูความตระการตากันนะคะซึ่งปีนี้นะคะทางเทศบาลตำบลตรอน พี่หมอคะผู้รับมาแล้วนะคะแสดงว่ากำลังจะมาแล้วนะคะ
เสียงมาก่อนครับ
ค่ะเสียงมาก่อนนะคะเตรียมความพร้อมได้เลยนะคะ
ใครมีกล้องเตรียมกล้องนะครับใครมีมือถือเตรียมมือถือ
ค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ซึ่งทางเทศบาลตำบลตรอนก็เตรียมงาน เรียกว่าข้ามคืนกันเลยทีเดียวค่ะ
เราจะเชียร์กันหน่อยเพราะว่า
ค่ะเราจะข้าม ใช่ค่ะเราต้องเชียร์ ชาติของเราไว้ก่อนนะคะแต่จริงแล้วก็สวยงามจริงๆค่ะ
ที่5นะครับตอนนี้น่าจะรอด
เคียงคู่แม้ดูทีวีเครื่องเดิม ไม่ต้องปรับแสงเงาเพิ่ม ก็เติมสุขได้ เสมอ ได้มาพบเธอ จึงรู้ว่าเจอคำตอบ ถ้าเธอเผยใจว่าชอบคงสอบผ่านความละเมอ คนที่รอคอย อย่าให้หลุดลอยเมื่อเจอใจรักรอทั้งคืนเสนอ รักมาส่อง แสง ขอบคุณพี่ชายด้วยนะฮะโอ้โห มาแบบแก้ว VIP เลยใช่ไหม ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่กำลังจะดังขึ้นนะครับใครปรบมือดังๆขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านนะครับ ขออนุญาตสักนิดหนึ่งนะฮะ ขอบคุณน้ำยาล้างหัวซีดีจากพี่ชายนะฮะขอให้ร่ำรวยนะฮะ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ6 ล้าน 30 ล้านไปเลยนะพี่ กล่อมโลกเดียวได้ให้หายว่างเว ฉันลองเสียงเพลงไปบนโลกก่อน เพลงนี้จงแทรกซ้อน